หูฟัง true wireless ที่เบสหนักไมค์ชัด ไม่ delay แถมแบตยังอึดมาก ราคาไม่ถึงพัน เพียง หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเองนะคะเพื่อนๆ เชื่อมต่อง่าย แถมยังกันน้ำที่ระดับ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ ลึก หนึ่ง เมตร นาน สามสิบ นาทีกันเลยนะครับ รุ่นนี้มาในของแบรนด์ของ SoundPeats รุ่น MAC นะครับ หูฟัง true wireless รูปทรง In-ear ตัวนี้ เป็นแบบรูปทรงมีก้านนะครับ ใส่กระชับใส่สบาย มาพร้อมกับเคสชาร์จ รูปทรงคล้ายตลับแป้งตัวนี้นะครับ มีน้ำหนักเบาด้วย ทำจากวัสดุพลาสติกนะครับ ไม่มันไม่วาวนะครับ จับถนัดมือนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ แต่ในการเชื่อมต่อถือว่าเสถียรและเชื่อมต่อง่ายด้วยนะครับ ส่วนการสั่งงานของเจ้าตัวนี้มาในรูปแบบ Touch Control นะครับ ไม่ว่าจะรับสายหรือวางสาย เล่นเพลงหรือหยุดเล่นเพลงนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียง เล่นเพลงถัดไป หรือย้อนกลับไปเพลงก่อนหน้านี้ ก็ครบทุกการสั่งงาน เพียงแค่สัมผัสที่เจ้าก้านหูตัวนี้นะครับ หน้าสัมผัสอยู่ตรงนี้นะครับ การเชื่อมต่อของ SoundPeats MAC ตัวนี้นะครับ ถือว่าค่อนข้างง่ายและรวดเร็วเลยนะครับ เพียงแค่เปิดเคสชาร์จ และนำหูฟังออกมานะครับ เพียงไม่กี่วินาทีนะครับ การเชื่อมต่อก็ถือว่าเร็วนะครับ สัญลักษณ์บอกมีสัญลักษณ์บอกทั้งสองด้านนะครับ ด้าน L และด้าน R นะครับ มาที่คำสั่งการใช้งานเล่นเพลงนะครับ หูฟังด้านซ้ายนะครับ แตะเพื่อหนึ่งครั้งเพื่อลดเสียงนะครับ และแตะที่หูฟังด้านขวานะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มเสียงนะครับ และการแตะที่หูฟังด้านซ้ายด้านขวาสองครั้งนะครับ เพื่อเป็นการหยุดเล่นเพลงนะครับ ส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นการหยุดเพลงเล่นเพลงเหมือนเช่นกันนะครับ นี่นะครับทำลักษณะนี้นะครับ แตะสองครั้ง ด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้นะครับ ส่วนในการที่เราจะเล่นเพลงถัดไปนะครับ กดแช่ไว้ หนึ่งจุดห้า วินะครับ เพื่อเป็นการเล่นเพลงถัดไปนะครับ และอีกด้านหนึ่งเช่นกันนะครับ ด้านซ้ายแตะ หนึ่งจุดห้า วิเหมือนกันนะครับ เพื่อจะเป็นการเล่นเพลง หรือย้อนเพลงกลับมา เพลงเดิมที่เราเล่นอยู่นะครับ ส่วนการรับสายวางสายนะครับ ก็กดหนึ่งครั้ง ด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้นะครับ ส่วนการ delay ในการดูหนังฟังเพลงของเจ้าตัว SoundPeats รุ่น MAC ตัวนี้นะครับ ถือว่าค่อนข้างชัดเจนนะครับ ไม่พบการ delay ของเสียง คำพูดตรงทุกคำพูด แต่ในการเล่นเกมนะครับ ยังพอมีให้เห็นบ้างนะครับ ว่ามีการ delay เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับเกมที่หนักๆหน่อยนะครับ อาจจะพบเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ ส่วนเจ้าไมค์ตัวนี้นะครับ ไมค์ของ SoundPeats รุ่นนี้ตัว SoundPeats รุ่น MAC ตัวนี้นะครับ ถือว่าค่อนข้างทำออกมาได้ดีและถือว่าชัดเจนด้วยนะครับ ไม่ว่าจะบันทึกเสียงหรือว่าคุยสายสนทนาเสียงที่ได้ออกมาชัดเจนดีมากเลยนะครับ ส่วนรุ่นนี้มีระบบ Dual Host นะครับ เชื่อมต่ออิสระนะครับ สามารถใช้ด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะครับ ส่วนกันน้ำของเจ้าตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับ กันน้ำได้ลึก หนึ่ง เมตร นาน สามสิบ นาทีนะครับ เหมาะสำหรับการออกกำลังกายหนักๆที่เหงื่อไหลเยอะๆนะครับ หรือไม่กระทั่งว่าเปียกฝน หรือนำไปจุ่มน้ำก็ยังก็ยังเอาอยู่นะครับ เจ้าตัวนี้ เสียงของ SoundPeats รุ่น MAC ตัวนี้นะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีแล้วครับ เสียงย่านกลางนะครับทำได้ออกมาในเสียงใสเคลียร์ฟังสบายนะครับ ส่วนในย่านเบสนะครับ ถือว่าหนักเอาเรื่องนะครับ เสียงทุ้มหนักๆก็มีให้เห็นบ้างนะครับ ส่วนในเรื่องเสียงของเสียงแหลมนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ไม่บาดหูมากนะครับ ฟังแล้วรู้สึกว่าคุ้มกับราคาที่ได้ออกมานะครับ ส่วนของแบตเตอรี่ของรุ่นนี้นะครับ ให้มาแบบอึดมากเลยนะครับ การใช้งานของหูฟังนะครับ ใช้งานต่อเนื่องได้ถึง เก้า ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับ ระยะเวลาในการชาร์จของหูฟังแต่ละแต่ละครั้งนะครับ ชาร์จเพียง หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็เต็มแล้วนะครับ ส่วนของทางเคสชาร์จนะครับ ชาร์จประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ แบตก็เต็มนะครับ ระยะเวลาในการชาร์จ และใช้งานเต็มที่นะครับ หกสิบ ชั่วโมง แบบอึดๆกันเลยทีเดียวเลยนะครับ หูฟังตัวนี้แนะนำเลยนะครับ ในราคาเพียง หกร้อยเก้าสิบเก้า ถือว่าคุ้มเลยนะครับ แนะนำเพื่อนๆไปหามาลองใช้งานดูนะคะ ถ้ายังไงก็ติดตามนอนอรีวิวเวอร์ด้วยนะคะ ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับฟัง